ตามแผนปฏิบัติงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กิจกรรมกำกับ ดูแล ตรวจสอบ และคุ้มครองระบบสหกรณ์ ได้กำหนดให้มีการตรวจการสหกรณ์ และจะต้องมีการจัดประชุมซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดโครงการประชุมซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยแนวทางการตรวจการสหกรณ์เป็นไปตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ที่ 8/2559 ลงวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ซึ่งกำหนดรายการที่ต้องตรวจการแบ่งออกเป็น 7 รายการหลักๆ โดยในการประชุมได้มีการชี้แจงระบบการตรวจการสหกรณ์ มีผลการวิเคราะห์สถานภาพความเสี่ยงของสหกรณ์ ข้อสังเกตตามรายงานการสอบบัญชีประจำปี ข้อสังเกตที่ตรวจพบจากการสอบบัญชี ผลการตรวจการสหกรณ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ได้มีการคัดเลือกสหกรณ์เป้าหมายที่จะเข้าตรวจการสหกรณ์ โดยจะแบ่งเป็นการตรวจการสหกรณ์โดยทีมตรวจสอบระดับจังหวัด และการตรวจการสหกรณ์ตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ ตามความจำเป็น ความเห็น การสั่งการของนายทะเบียนสหกรณ์ การจัดโครงการประชุมซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์นี้ เป้าหมายเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานด้านการตรวจการสหกรณ์ อีกทั้งจะเป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้แก่ผู้ตรวจการสหกรณ์ คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ และผู้ช่วยคณะผู้ตรวจการสหกรณ์ต่อไป